สวัสดีต๋อนเจ๊าเจ้า ลมฝนมาแล้วแต่เจ๊าเลย วันนี้มีเสียงลมตั้งแต่ตี 2 ตี 3 แล้วเจ้า ต๋อนนี้ 6 โมงเกิ่งแล้ว ก็ยังมีแต่ลมและท้องฟ้ามืด ท้องฟ้าปิดเลย ฝนยังบ่ตกเตื้อ เย็นขนาดเลย โอ้โห ลมแรงขนาด น่ากลัวนะเจ้า ถ้าเข้าหน้าฮ้อน เข้าช่วงเดือนเมษานะ ตางเหนือ ตางเจียงฮายนะ มักจะมีลมกรรโชกแรง ฝนตก มีลูกเห็บตกนะเจ้า เสียงฟ้าร้องแล้วทุกคน โอ้ย ก่ำลังจะออกไปใส่บาตรกั๋นนะเจ้า บ่ฮู้ว่าจะได้ใส่บาตรก่อ ฝนจะมาแล้ว พระจะมาก่อ พระมาเถิงหน้าบ้านประมาณ 7 โมงป๋าย เกือบ 7 โมงเกิ่งนะเจ้า ต๋อนนี้ 6 โมงเกิ่ง ฟ้าร้องเสียงดังเลย